วันนี้จะมาบอกนะครับ จ่าย 320,000 แล้วได้อะไรบ้างนะครับ จ่าย 320,000 สิ่งที่ได้จะมีเครื่องข้างหลังนี้ เขาเรียกว่าเครื่องทอถุงมือจอมด้า High Speed 2 เครื่อง หยุด สิ่งต่อมาที่จะได้จากการจ่ายเงิน 320,000 แล้วได้เครื่องทอ 2 เครื่องนะครับ ก็จะได้จักรเย็บขอบอีก 1 ตัวนะครับ เป็นจักรยี่ห้อฟูจิตะนะครับ แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าตอนมาเรียนแล้วรู้สึกไม่พอใจกับจักรตัวนี้ สามารถอัปเกรดเป็นจักรตัวนี้นะครับ ได้อีกนะครับ โดยเพิ่มเงินอีกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ และตัวสุดท้ายที่จะได้จากการจ่ายเงิน 320,000 นะครับ ก็คือเครื่องแพ็คตัวนี้นะครับ จะอยู่ในเซ็ตเพราะฉะนั้นจ่าย 320,000 จะได้เครื่องทอถุงมือ 2 เครื่องเป็นจอมด้า High Speed จะได้จักรเย็บขอบฟูจิตะ 1 เครื่องจากธรรมดา จะได้เครื่องแพ็คตัวนี้อีก 1 เครื่อง แต่ถ้าตอนมาฝึกแล้วรู้สึกว่าเครื่องแพ็คไม่โอเค จะเป็นเครื่องแพ็คตัวนี้ก็อัปเกรดเพิ่มเงินอีกเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือแพ็กเกจของเชียร์สพายที่จ่าย 320,000 แล้วได้อะไรบ้างนะครับ พร้อมฝึกอบรม 4 วันและส่งให้ถึงในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ต่างจังหวัดมีส่วนเพิ่มเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ